BrandThink Podcasts. A good taste makes good vibes.
ย้อนฉากที่ยังติดตาตรึงใจใน Cinema Paradiso Podcast
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
Cinema Paradiso โฮ
โอ้โห วันนี้เหมือน
วันนี้มามาจัดใหญ่เลยนะครับคุณผู้ฟัง
เพราะว่ามี feedback ว่า เอ๊ะ เสียงพี่หนูนี่อ่อนนุ่มละมุนไป
ครับหลับสบายนะฮะไม่ต้องซื้อยานอนหลับเลยนะครับหลับทันทีนะครับฟังเสียงลุงหนูไปนะครับ
<laughs> วันนี้เราก็เลยแบบว่าพยายามกระตุ้นบอกพี่หนูนะครับ ช่วย active นิดนึง
active ครับ active ฮึบฮึบฮึบฮะ
ครับผม และซึ่งแบบว่าหัวข้อหัวข้อ อี พี สามนี่ active มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงหนังกลางแปลงครับพี่
ครับ วันนี้จะเป็น อี พี ที่สามนะครับคุณผู้ฟังหัวข้อที่เราจะคุยคือเรื่องหนังกลางแปลงโมงยามแห่งความสุขของคนรักหนังงบน้อย
<laughs> ก็จะต้องมาแอบมีกิมมิกนิดนึง
ครับ น่ารักหน่อยนะครับน่ารัก
ครับผม
ครับ
ที่พูดหนังกลางแปลงเนี่ย เพราะว่าอ่ะโอเค เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนาะ ตั้งแต่คุณคุณอาชัชชาติเขาจัดกิจกรรมหนังกลางแปลงเนี่ย คำว่าหนังกลางแปลงมันเลยกลายเป็นคำที่
รู้จักกันแพร่หลายขึ้น
เออ กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ ก็เลยคิดว่าอ่ะ
ครับ
อี พี นี้เรามาอุทิศให้เรื่องให้การพูดถึงหนังกลางแปลง เพราะว่าจริงๆหนังกลางแปลงมันมีฟังก์ชัน มันมีอะไรต่อมีอะไรที่มันมากกว่าคำว่าหนังกลางแปลงอยู่เยอะครับพี่ผม
คือจริงๆนี่หนังกลางแปลงถ้าพูดถึงระบบโดยรวมเนี่ยนะครับ
ครับ
ของอุตสาหกรรมภาพยนตร์อุตสาหกรรมหนังเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนังต่างประเทศหรือว่าหนังไทยที่ที่เป็นเป็นค่ายหนังไทยเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
หนังกลางแปลงถือว่าเป็นส่วนย่อยอีกในในอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่าขอขอเกริ่นนิดนึง
อ่า
เราเริ่มจากโรงภาพยนตร์หลักโรงภาพยนตร์ใหญ่
ที่เราเรียกว่าเราลงภาพยนตร์ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
อ่าเพราะมีชั้นเดียว
ครับ ไม่ใช่ครับฮะมีมีหลายชั้นครับ
<laughs> อ่า
แล้วก็ฉายหนังก็คือฉายหนังใหม่ยุคนั้นก็จะมีโรงภาพยนตร์ชั้นสอง
อ่า
ก็จะเป็นหนังควบ
อ่า
หนังควบซึ่งออกมาจากโรงใหญ่แล้ว
อ่า
แล้วแบ่งมามาฉายที่โรงหนังชั้นสอง
ซึ่งก็จะเป็น
ตรงกลุ่มสำหรับคนที่มีอาจจะมีรายได้ไม่เยอะ
อ่า รายได้น้อยนิดนึง
แล้วก็รอหรือว่าไม่มีเวลาก็คือให้มาเข้าโรงชั้นสอง
ครับผม อ่า ใช่
แล้วก็ดูหนังควบ
ครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ยก็สายหนังก็จะไปขายให้กับชั้นสาม
ซึ่งจะเป็นสายหนังกลางแปลงเนี่ยแหละ
สายหนังกลางแปลงหรือแล้วก็มี
ที่จะตระเวนฉายไปตามที่ต่างๆ
หนังขายยา
อ่า
อ่า เดี๋ยวเราคุยกันต่อครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาคุยกัน ก็คือ ก็คืออธิบายภาพให้เห็นภาพชัดเจนก็คือหนังกลางแปลงเนี่ย ก็จะเป็น tier tier สามแหละ
ครับ
เป็น เป็น เป็นเหมือน เป็น division สาม สำหรับ สำหรับนักดูหนัง เพราะว่าฟังก์ชันหนังกลางแปลงก็คือ ก็ ก็ตรงตามคนนั้นเลย ก็คือมันฉายกลางแปลง
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนเอาจริงผม ผมเพิ่งสะกดคำว่ากลางแปลงถูกเมื่อ เมื่อไม่นานมานี้เองนะ ผมเข้าใจ
ทำไมต้องใช้คำว่ากลางแปลงครับ แปลงข้าว แปลงนา
ใช่ครับ
ครับ
มันไปฉายกลางแปลงกันจริงๆ สมัยก่อนผมยังเข้าใจว่ากลางแปลง
ครับ
แปลงรอเรือ
ครับ
มันก็เกี่ยวกับแปลง
ไม่ใช่กลางแปลง
เออ
ต้องมีลอลิงด้วย
เออแต่มันกลายเป็นว่าเป็นกลางแปลงอะไรเงี้ย
กลางแปลงครับ
ซึ่ง ซึ่งสมัยก่อนมันคือการไปฉายตามนี่แหละ ตามห้วยหนองคลองบึงอะไรที่มันแบบความเจริญเข้ามาไม่ถึง
ครับ
เขาก็เลยจะไปหาที่โล่งๆ ซึ่งที่โล่งๆส่วนใหญ่มันก็คือแปลงนานี่แหละที่มันโล่งที่สุด
ฮะ
กับลานวัดอะไรประมาณอย่างนี้
ครับ
เออ นั่นแหละ ก็เลยมาเป็นที่มาของคำว่ากลางแปลง ซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันเป็นภาพความทรงจำที่ดีมากๆเลย เพราะว่าผมเกิดและเติบโตมากับการดูหนังกลางแปลงเลยครับพี่
ครับ ดูตอน ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไรครับ
เอ่อเกิดมาก็ เกิดมาก็ดูเลยพี่ แวะแวะมาเลยครับผม
กลางแปลงแวะ ๆ ดูเลยนะครับครับ
ครับ ผมอยู่วัด ถ้าชื่อเต็มชื่อจริงของวัดมันชื่อวัดวิจิตรการนิมิต แต่ว่านามแฝง เอ เค เอ ของวัดเนี้ยก็คือชื่อวัดหนัง
อืม
เนื่องจากว่าที่เนี่ยฉายหนังปีนึงมีสามร้อยหกสิบห้าวัน พี่เขาเล่นฉายสามร้อยหกสิบวันเลยพี่
เพราะว่าจริง ๆ หนังกลางแปลงจุดประสงค์แรกก็คือจะฉายในงานบุญ ก็คืองานวัดเสียส่วนใหญ่
งานบุญ ใช่
ครับ โดยเฉพาะงานบุญไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์
อ่า
ลอยกระทง เข้าพรรษา ออกพรรษา อะไรอย่างเงี้ยครับ
งานประจำปีนู่นนี่นั่นก็จะมีฉายหนังตลอดเวลา
ครับก็หลัก ๆเนี่ย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็นงานบุญ ส่วนงานพิธีที่จะเป็นงานฌาปนกิจ
ใช่ อ่า
สมัยก่อนก็ยิ่ง ก็ ก็จะต้องมีหนังกลางแปลงด้วย
ใช่ครับ
แสดงถึงความมีฐานะของเจ้าภาพจัดงาน
ใช่ ถูกนั่นแหละครับ
ครับ
เรามาเริ่มต้นกับวิวัฒนาการของหนังกลางแปลงก่อนเริ่มต้นจากหนังขายยา
ครับ ตกลงหนังขายยาเนี่ยหลังหรือว่าก่อนกลางแปลง หรือว่าพร้อมกัน
มันมาพร้อมกันครับเนื่องจากว่าหนังขายยาเนี่ย
ครับ
ฟังก์ชันก็คือทำเพื่อขายยา
ครับ
และความเจริญของโรงหนังเนี่ย ตั้งแต่ ตั้งแต่ยุค สิบหก มม เลยครับ ตั้งแต่ยุคมิตรชัยบัญชาเลยตอนนั้นน่ะก็คือ
ครับ
คือความเจริญน่ะ โรงหนังอ่ะ ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ย จังหวัดหนึ่งก็จะมีโรงหนังแค่ไม่กี่โรง
ครับ
หนังกลางแปลงเนี่ย ฟังก์ชันของมันก็คือในการที่ไป
ลงไปที่ โลคัล เลย
ใช่ ลงไป
ตรอกซอกซอยตำบล ครับ หมู่บ้านเลย
ใช่ซึ่ง
ไม่ต้องไปถึง เพราะบางทีกลางแปลงที่วัดก็อาจจะไกลจากหมู่บ้าน
ถูก ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่า จุดประสงค์เป้าหมายจริงเขาก็ไม่ได้ฉายหนังหรอก
ครับ
เขาก็จะขายยา
ขายสินค้า
ขายสินค้าของเขา
คือเริ่มต้นเนี่ยที่เรียกว่าหนังขายยา เพราะว่าก็คือผลิตภัณฑ์ยา ยาหม่อง ยาดม ยาลมอะไรก็ว่าไป
ใช่
ครับ แต่หลังๆ ช่วงหลังก็มีนอกจากยาก็จะมีสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับอาจารย์
ครับผมครับ
ครับ
แต่สิ่งที่มันเป็นเสน่ห์มากๆเลยของของหนังขายยาเนี่ย คือจะรู้สึกอย่างหนึ่งว่า อันนี้อันนี้ไม่ทันขายยา ผมผมทันดูดูเป็นเป็นฟังก์ชันอื่น แต่ว่าแต่ว่าเป็นฟังก์ชันเดียวกับการขายหนังขายยาคือกำลังสู้กันแล้วกำลังมัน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 ปุ๊บปั๊บ
ปึ๊บ
ตัดขายยา
ครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามีสินค้าที่จะดีเสนอเลยนะครับ
ครับผมก็คือเป็นยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดนะครับผม
<chuckles> ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์มากๆแล้วคือจะมีเสียงโห่พี่
ฮะ
คือแบบกำลังสู้กันสู้กันแล้วก็แบบ
คือ คือกระผมกำลังมันๆอยู่
ใช่
ท่านตัดโฆษณาทำไมครับ คุณพี่
ใช่ เออมันมันเหมือนเรากำลังดูดูดูหนังทีวีอ่ะ
ฮะ
ดูบิ๊กซีนีมาแล้วแบบอยู่ดีก็ตัด แต่ของเขาตัดก็คือแบบ มันตัดเพราะว่ามันเปลี่ยนม้วนฟิล์มแหละ
หรือว่าเหมือนดู YouTube แล้วประหยัดไม่เป็นพรีเมียม
<chuckles> เออ ไม่พรีเมียมไม่พรีเมียม
แล้วก็เจอ unskippable ad
เออ โอ้โหตอนนั้น
ที่ skip ไม่ได้ด้วยนะครับ ถูกบังคับ
ใช่
ถ้าอยากไม่อยากดูโฆษณา สมัครเป็น YouTube Premium วันนี้
ใช่
ไม่มีโฆษณาครับ
ครับ <chuckles>
ครับ YouTube มาเป็นสปอนเราได้นะครับ
<laughs> แต่ว่าหนังขายยาเนี่ยมันยิ่งกว่าพี่
<chuckles>
เพราะว่ามันเหมือนบังคับให้ซื้อพี่
ฮะ
คือถ้าไม่ซื้อไม่ฉาย
อ่า
จะมีอารมณ์ประมาณแบบว่า อ่า ยานัดหมอมีนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีถ้าไม่ซื้อไม่ ไม่ฉายต่อด้วยเหรอฮะ
มีครับ
ฮะ ผมเริ่ม
มี
ผมเริ่มเฮ้ยเป็นโขนแล้วนะฮะ มีเฮ้ยแล้วนะ
<laughs>
อี พี นี้
เพราะว่าก็ก็อย่างที่บอกครับว่าเป้าหมายของเขาคือจะขายยา
<clears throat> ครับ
ซึ่งถ้าขายไม่ได้เขาก็เขาก็ขู่เลยครับว่า
ฮะ
อ่า ถ้าอยากถ้าอยากจะดูมิตรชัยบัญชาต่อนี่ต้องมาซื้อยานะครับอ้าวมีอย่างนี้ด้วยพี่
ครับเพราะว่าเราไม่มีงบที่จะฉายหนังต่อแล้วนะครับ
<chuckles> เออมี
คุณผู้ชมฮะ
ก็เป็นเป็นความสามารถพิเศษของของนักพากย์เนี่ยว่าจะโน้มน้าวให้คนอยากมาซื้ออะไร
ครับ
ซึ่งหนังขายยาเนี่ย ยุคหนัง สิบหก มมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะฟู่ฟ้าครับ เนื่องจากว่าอ่ะมันก็มันก็เป็นการเข้าถึงความบันเทิงในระดับในระดับลึกในระดับ local ไปอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งมันและมันก็เป็นเสน่ห์ที่เออเสน่ห์ของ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 คนของโฆษกที่จะมาขายยาอะไรเงี้ยคือ
ครับ
คืออันเนี้ยเหมือนว่าหนัง Netflix ของพี่อุ๋ยนนทรีเรื่องมนต์รักนักพากย์เนี่ย
ฮะ
เขาจะดึงบรรยากาศตรงนี้มาเพื่อที่จะมา
ให้ชนรุ่นปัจจุบันได้เห็นว่าบรรยากาศของหนังขายยาหนังกลางแปลงเป็นยังไงจริงๆแล้วเมื่อยุคนู้นนะครับ
ครับ ครับ
ย้อนไป ห้าหกสิบ ปีที่แล้ว
เพราะว่าผมขนาดเลขสี่ผมยังเกิดไม่ทันเลยพี่
ผมทัน ผมทันครับ
อืม แหมทันแต่ให้ผมพูดคนเดียวเลยนะพี่
<chuckles> ครับไม่ไม่
ทำมาเนียนมากเลยอ่ะ
ไม่ ไม่ขัดคอ ไม่ขัดจังหวะครับ ครับ ครับ
<laughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือหนังงานวัดเนี่ยที่พี่หนูพูดเมื่อสักครู่เนี้ยว่าของผมนี่คนละเรื่องนะพี่
ครับ ครับ
หนังที่มันฉายในงานสมโภชต่างๆที่เช่นงานประจำปีงานแห่งานน้อยมากพี่เพราะว่าวัดไม่จ่ายก็พอในเมื่อวัดไม่จ่ายเขาก็เลยมันก็
ครับ ก็จะต้องมีเจ้าภาพ เพราะว่า ย เพราะว่าย้อนกลับมาอีกทีนะครับ
อ่า
ชั้น โรงหนังชั้น หนึ่ง
อ่า
โรงหนังชั้น สอง
อ่า
หนังกลางแปลง
อ่า
แล้วก็ section สุดท้ายคือขายยา
ขายยา
ครับ โรงหนังขายยา
อ่า
ซึ่ง
อ่า
จอก็จะเล็กกว่าหนังกลางแปลง
ครับ
ครับ
อืม
ผมทันหนังกลางแปลงได้ไปดู สอง ครั้ง ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช จำไม่ได้นะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยคือน่าจะเป็นปลายยุค
<chuckles>
เจ็ดศูนย์
อ๋อ
ครับ
ครับ
ไปดูหนังกลางแปลง เพราะว่าตอนนั้นหนังขายยาที่ เอ่อ หมู่บ้าน ต้องใช้คำว่าหมู่บ้านของคุณยายเนี่ย
ครับ ครับ
ผมต้องนั่งรถแดงไปบ้านคุณยาย
ครับ
ไม่มีหนังขายยา ฉะนั้นมีหนังกลางแปลงจากบ้านคุณยายไปวัดเนี่ยก็จะต้องเดินประมาณ
อืม
สิบ กว่ากิโล
โอ้
เดินไปนะครับ
โอ้
แล้วก็บรรยากาศของหนังกลางแปลงยุคนั้นจริง ๆ ปลายยุค เจ็ดศูนย์ เนี่ย ก็จะเป็นแข่งกันแต่งตัวนะหล่อสวยคนหมู่บ้านนะครับ
โอ้ อา อา
ไกลแค่ไหนก็จะต้องเดินไป หรือว่าอาจจะมีรถเครื่อง รถเครื่องเขาเรียกอะไรนะ มอเตอร์ไซค์
แต่พี่เรียกรถเครื่องนะ <laughs>
ครับ <chuckles> นั่งรถเครื่องไปแต่งหล่อสวยนะครับจัดชุดดีที่สุดจัดเต็มนะครับ
ครับ
พรมน้ำ เขาเรียกอะไร น้ำหอม
อาอืม
นะครับ แล้วก็ไปออกเดตไปเที่ยวกันไปเป็นเวลาของครอบครัวในการดูหนังกลางแปลง
อืม อืม
แล้วก็ทีเด็ดกว่านั้นก็คือของทานของขาย
โอ้โฮนี่แหละ
ครับ
มันคือ fun fair อะพี่
ครับ
มันคือมันคือสิ่งที่เราโอ้โฮชอบมากเลยไปกินข้าวโพดคั่วที่มันไม่ใช่ป๊อปคอร์นอะเราไม่เรียกป๊อปคอร์นครับเราเรียกเราเรียกข้าวโพดคั่ว
ใช่ครับ ครับ
หรือข้าวเกรียบว่าวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออแล้วมันก็แบบมีทั้งแบบลิเกมีอะไรคือคือผมรู้สึกว่าในยุคนั้นนะ
ครับ
การไปงานประจำปีของผมเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยประกวดร้องเพลงลูกทุ่งแล้วก็มีของกินที่แบบว่า
โอ้โฮ ของกิน อัน เน้นของกิน ของกินเยอะมาก อร่อย ๆ แล้วก็ โอ้โฮ หลายอย่างปัจจุบันบ้านเราไม่ค่อยมีแล้วนะครับ
ไม่ค่อยมีแต่ว่ามันก็จะมีนะมันจะมีสมัยเด็กๆอ่ะมันจะเป็นหนังหนังแปดมิลที่มันดูผ่านมืออ่ะ
ครับ
จ่ายบาทนึง
ครับ
แล้วก็นั่งดูหนังไอ้ฟิล์มแปดมิลวนๆอะไรเงี้ยหรือจะแบบ
ซึ่งผมเคยทำของเพื่อนพัง แล้วก็ผมให้ยกความผิดไปให้เพื่อนอีกคนด้วย ที่อาจารย์ว่าเนี่ยครับ
<chuckles> ทำไมพี่เป็นคนใจร้ายอย่างนี้ <laughs> เออ
ครับ <chuckles> ครับปี๊บ ครับ
คือกำลังจะบอกว่าเมื่อกี้พี่หนูพูดว่าหนังส่วนใหญ่ถ้าฉายที่วัดเนี่ยมันจะเป็นงานสมโภชเนี่ยอันนี้อันนี้ผมขอเถียงนะครับ
ครับ
เพราะว่าวัดไม่มีตังค์พี่
ครับ
ไม่มีตังค์จ้างหรอก
ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าจะมาเนี่ยก็คือเจ้าภาพงานศพ
งานบวชก็มีนี่
งานบวชก็มีบ้างแต่ว่างานบวชส่วนใหญ่เขาจะจัดกลางวันไงพี่พี่นึกออกใช่ไหมว่ากลางวันเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรนั่นแต่ถ้ากลางคืนเนี่ยก็คือเผาศพเสร็จแล้วคือพี่คิดถึงนะเด็กคนนึงอ่ะตื่นเต้นมากกับการดูหนัง
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันมันคิดในใจว่าวันนี้ไม่มีคนตายวะ คือโคตร dark side เลย
ใจร้ายอะ
คือใจร้ายมาก แต่แต่ตอนนั้นอ่ะเราแค่จะคิดว่าเมื่อใดมีงานศพ
ใจร้ายนะครับ
เมื่อนั้นมีหนัง ความคิดแบบเด็กๆอ่ะ แต่ก็แค่เออมานั่งนึกตอนนี้รู้สึกความคิดเลวๆนะ แต่ก็คือเมื่อใดที่เจ้าภาพจ้างหนังกลางแปลงมาฉาย เมื่อนั้นก็คือก็มีงานศพ
แต่ถ้าเป็นงานวัดก็มีนะครับ คืองานบุญคือต้องไม่ต้องมีใครเสียชีวิต ก็มีหนังกลางแปลง
มีครับมีมีแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าของผมอ่ะ
หามีหนังกลางแปลงครับ <clears throat>
รุ่นผมอ่ะ น้อยมากส่วนใหญ่จะ
ครับ
จะดูเรื่องจากการตายของใครสักคนหนึ่งอะไรประมาณอย่างนี้
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ย หนังกลางแปลงมันยังมีสิ่งที่เรียกว่าหนังร้อยจอพี่
หนังร้อยจอ
ครับ
ที่ผมร้อยจอตอนเมื่อตอนยุคที่กรุงเทพฉลองครบ สองร้อย ปี
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ
ครับ ตอนนั้นผมไม่ได้อยู่เมืองไทย ตอนนั้นยัง ยังเรียนหนังสืออยู่ที่นู่น
รัตนโกสินทร์ศกซึ่งตอนนั้นผมก็ยังเด็กอยู่แหละ
ครับ
แต่พ่อแม่พาไป คือส่วนใหญ่แล้วถ้างาน
ก็ร้อยจอใช่ไหมครับ?
เขาเรียกกันเนื่องจากว่า อ่ะพี่นึกถึงสภาพ นึกถึงนึกถึงสนามหลวงนะ
สนามหลวง ครับ
จอหนังเรียงกันปัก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 
ครับ
ปัญหาคือรู้ไม่รู้เรื่องหรอกพี่
คนไปไม่ได้รู้เรื่องเลยสักเรื่องเดียว
ใช่
ครับ ดูหน้าจ้องจอนี้ แต่ว่าเสียงอีกจอเข้ามา
ก็คือทำคอนเทนต์อะพี่ ถ้า ถ้า ถ้าพูดคำนี้ก็คือ ถ้าพูดยุคนี้สมัยนี้ก็คือไปฉายผู้ทำคอนเทนต์อะ
อา
เออ พี่อย่าลืมว่าในจอหนังอะ มันจะมีขอบ
ครับ
สีน้ำเงินสีดำอะไรก็ว่ากันไป แล้วมันก็จะมีบอกว่า อ่า นาคราชภาพยนตร์ หนุมานภาพยนตร์ แล้วบอกด้วยเบอร์โทร ส่วนใหญ่ที่เขาจะไป จะไปวางฉายในร้อยจอเนี่ย มันก็คือเหมือนประมาณว่าโปรโมตตัวเองอะพี่
แล้วขอโทษนะครับ ระบบเสียงเครื่องเสียงเนี่ย โดยเฉพาะลำโพงของหนังกลางแปลงเนี่ย ลำโพงนี่มหายักษ์อภิมหาอลังการมากนะครับ ถ้าเบสใครก็คือบึ้มบึ้มบึบบึบบึบนะครับ
<laughs>
ไม่มีใครดูรู้เรื่อง แต่ว่าก็ไปหาของรับประทานอร่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพียง
ไปเสพบรรยากาศ
เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับ พอมันเป็นอีเวนต์เนี่ยเราก็จะรู้สึกตื่นตาตื่นใจ
ครับ
มันมันก็จะเห็นว่าจะมี จะมีพวก พวกเพจหนัง ไอ้เพจ เพจที่มันเกี่ยวกับเรื่องย้อนภาพในอดีตเนี้ย เขาก็จะเอาภาพมาดูแล้วทุกคน ทุกคนก็จะมีคอมเมนต์ว่าดูรู้เรื่องเหรอวะ
อาครับ
ไม่รู้เรื่องครับ <chuckles>
ดูรู้เรื่องเหรอครับ ครับ
ดู ดูรู้เรื่องเหรอครับ
<chuckles>
เอาจริงๆไม่รู้เรื่องหรอกครับ
ครับ
แต่ว่าแค่ไปแล้วมันสนุกไปแล้วมันตื่นเต้นว่ามันเห็น
ได้บรรยากาศ
ได้บรรยากาศ
อะฮะครับ
อีกอันนึงเนี่ยพี่ หนังล้อมรั้ว
ล้อมรั้ว
ครับ
คือหนังให้กับคนที่กรมราชทัณฑ์
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ <chuckles>
คนละล้อม คนละรั้วพี่
อ๋อ ครับ
เอิ่ม หนังล้อมรั้วก็คือหนังที่ ที่ฉายเก็บตังค์
อา
มันก็คือ อ่ะ เราดู เรามีฟังก์ชันในการดูหนังกลางแปลง ก็คือเราดูหนังกลางแปลงแบบไม่เสียตังค์
อันนี้ล้อมรั้ว ซึ่งเป็น เอาต์ดอร์
Outdoor
เอาต์ดอร์ กลาง
กลางนากลางอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ก็ล้อมรั้ว แต่ว่ามันก็จะแบบหนังใหม่หน่อย
ครับ
เพราะว่า อ่าหนังหนังหนังพวกดูตามวัดอะไรเงี้ยก็คืออาจจะเป็นหนังแบบ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี้ยอันนี้อาจจะไวหน่อยก็แบบ
ครับ และ
สองสาม ปีที่แล้วอะไรประมาณนี้
ที่จะมีแบบฝนตกในหนัง เพราะว่าผ่านการฉายมาหลายร้อยหลายพันรอบนะฮะฮะ
มาหลายล้านอ่าใช่ครับซึ่งซึ่งหนังล้อมรั้วก็จะแบบเก็บตังค์แบบไม่แพงอ่ะห้าบาทสิบบาทอะไรประมาณเงี้ย
และมีขายสินค้าไหมฮะ หลังล้อมล้อมรั้วเนี่ย
มีครับมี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 
ก็ยังมีแทรกโฆษณาเหรอครับพี่
อ๋อหมายถึงหมายถึง
หนังล้อมรั้ว
ถ้าถ้าขายขายสินค้าไม่มีพี่
ไม่มีนะฮะ
อ่าถ้าถ้าแบบเป็นขายแบบขายข้าวโพดปิ้งขายปลาหมึกปลาหมึกปิ้งอะไรเงี้ย
อันนี้คือแบบ YouTube Premium แหละ
เออเออเออเป็น
<laughs> ครับ
YouTube Premium ในราคาที่ในราคาที่แชร์กันห้าคนนะประมาณนี้
ยู อ่า ครับ <chuckles> ครับ
เออนั่นแหละ หนังล้อมรั้วเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงอันนึงพี่ผมไม่ทันแต่ว่าจะมาขอคำคำนี้ผมว่าพี่น่าจะทันก็คือโรงหนัง Drive In
โรงหนัง Drive In ตอนที่ผมไปอยู่อเมริกาไปเรียนหนังสือไม่มีนิวยอร์ก ราคาที่เนี่ยแพงยิ่งกว่าเพชร
ครับผม
ฉะนั้นจะไม่มีไม่มีโรงหนัง Drive In
ครับผม
ครับ แต่ว่าได้เคยไปดูที่ที่คอนเนคติคัต
ครับ
ครับ ก็จะเป็นบรรยากาศเหมือนที่เราเห็นในภาพยนตร์แหละครับ ก็คือขับรถเข้าไปแล้วก็ซื้อของมานั่งทานในรถ
อืม
แล้วก็
อ่า
enjoy กับคนข้างเอ้ย enjoy กับภาพยนตร์นะครับ <chuckles> ฮะครับ
<laughs> ซึ่งเขาก็บอกกันนะพี่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ดูหนังกันหรอก
ต้องดูสิ เพราะเราเราเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะ
<laughs> ใครจะไปดูรู้ เรื่องพี่
Drive In นะครับ D R I V E ขีด
ก็ ใคร
in ฮะ
ใครจะไปดูล่ะพี่ปัญหาคืออ่ะพี่ดูหนังพี่ดูผ่านดูในรถกระจกรถมันก็บัง
I N ฮะ
พี่จะดูรู้เรื่องเหรอพี่
ได้ความเป็นส่วนตัว
ทำอย่างอื่นได้นะพี่อาทิเช่นว่าถัก knitting อะไรประมาณนี้ป่ะ
เออ ติวติว
<laughs> พี่ทำไมพี่ปากสั่น
ติวข้อสอบ
อ๋อติวข้อสอบ
อ่า
ติวข้อสอบกันในรถ
ก็บอกคุณพ่อคุณแม่บอกผู้ปกครองที่บ้านว่าจะมาติว เพราะว่าเตรียมทำการบ้านทำรายงานทำโปรเจกต์
<laughs> ครับ
ครับ
หนัง Drive In สำหรับผมผมก็ถือเป็นหนังเป็นหนังกลางแปลงนะเพราะว่าเราฉาย outdoor
ครับ
แต่ก็แค่แค่จะบอกว่าอัน
มีหลังคารถปิด
อ่า
ฮะ
ในไทยก็เคยมียุคนึงน่าจะเป็นยุคเจ็ดสิบมั้งพี่หรือแปดสิบนี่แหละ
โรงหนัง Drive In
ใช่
แถวแถวใกล้ๆกับบางกะปิ
ที่พี่เรียกอะไรนะอะไรโรงโรงแรมหรือโรงหนังอะไรอะไรไดอินนะ <laughs>
ก็เพราะว่าธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จมั้งครับก็เลย
ครับ
turn จากเปลี่ยนจากจากโรงภาพยนตร์เป็นโรงแรม
ซึ่งพอฟังพอเปลี่ยนจากโรงภาพยนตร์เป็นโรงแรม Drive In ปุ๊บเนี่ยผมก็คิดไปถึงแบบมูลี่เลยที่มันแบบพรึบฟับพรึบฟับ <laughs> นี่เลย
ก็ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งธุรกิจ
อ่าหนึ่งธุรกิจ
ที่ที่ประสบความสำเร็จในยุคนั้น
อ่าอ่าอ่า
ครับ
พี่พี่พูดถึงโรงหนังหรือโรงแรม
ทั้งสองโรงเลยครับ <chuckles> ครับ
<laughs> อีกอย่างหนึ่งฟังก์ชันของหนังกลางแปลงก็คือการฉายหนังให้ผีดูอ่า
ฉายหนังให้ผีดูนี่ไม่ใช่แมนยูใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ่า ไม่ใช่นักเตะแมนยู
ครับ
ไม่ใช่กองเชียร์แมนยูไนเต็ด
ไม่ใช่ผีอย่างนั้นครับ
ครับ
ก็คือผีเลยครับผี ghost เลยครับผม
ผี หมายความว่ายังไงครับอาจารย์
ก็พี่น่าจะได้ยินคำว่าคำชะโนดมั้งครับ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาเหมือนประมาณว่าก็ก็จะฉายให้ ให้วิญญาณดูให้ให้
โอ
ศพ้ดูอะไรประมาณเงี้ยซึ่งจนแบบนี้ก็ยังมีอยู่ก็ยังมีการการฉายอยู่แต่ว่า มากอาจจะมีมากกว่ากว่าคำชะโนดก็ได้อะไรประมาณนี้เพราะว่า ก็เป็นการฉายเพื่อแก้บนหรือการฉายเพื่อให้ให้วิญญาณเขาไม่ให้เหงาอะไรประมาณอย่างเงี้ยบางบางคนมีเรื่องเล่าก็คือแบบไปฉายแบบไปฉายที่โล่งๆเลยแล้วก็หันซ้ายหันขวาเฮ้ยมันเหมือนมีคนมาดูเว้ยแล้วก็หันมาที่เอาไม่ใช่แล้วเว้ยอะไรประมาณนี้
ไม่มีคนดู ฮะ ครับ
คือเป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องเล่าอันนี้มา
ซึ่งเราน่าจะมี อี พี สำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะ
โอ้โหเสียงมาเลย
นะครับคุณผู้ฟัง <chuckles> ครับ
อีกอย่างนึง มันมีหนังงี้พี่ของแอ๊ดเทวดา
อ๋อ คุณอาแอดเทวดาผมผมรู้จักกับคุณอาเป็นการส่วนตัวด้วย
แอดเทวดา ครับ
ครับ
แอ๊ดเทวดาเนี่ยสำหรับผมคือ
เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อหนังกลางแปลงจอใหญ่ผ่าโลก
ครับ ลำโพงมหึ
ลำโพงเธอเธอราวกระหึ่มอะไรประมาณอย่างนี้
มหึม ครับ
อันนี้เป็นการพัฒนาจากหนังขายยา
ฮะ
คือได้รับการสนับสนุนจากเครื่องดื่มชูกำลัง
ครับ
เขาก็จะแบบว่าคืออ่ะหนังกลางแปลงมันก็จะแบบฟังก์ชันทำง่ายๆติ๊กจักติ๊กจักโค้งขึ้นโค้งมาอาฉายขึ้นมาเงี้ยออกมาใช่ไหมแต่นี่เขาจะมีการแบบ
ครับ
ทำอย่างดีเลยลำโพงก็แบบ
อืม
โอ้โห โคตรโคตรอลังการและจอใหญ่มากสำหรับผมผมดูโคตรตื่นเต้นสำหรับเด็ก
คือที่จุดขายเนี่ยลำโพง ยิ่งใหญ่ยิ่งยักษ์ยิ่งกระหึ่มเบสอย่างซับวูฟเฟอร์จัดต้องแบบนะครับ
<laughs>
พอปุ้มมาทีนี่กระเด็นกันไปหมดเลยนะครับ
ครับ
ต้องต้องประมาณนั้น
ซึ่ง ซึ่งเอาจริงๆก็เสียงโคตรดังเลยพี่
ดังมากครับ
<laughs> มันไม่ได้มันไม่ได้ฟังแล้วรู้สึก
ก็จะไปยืนอยู่ใกล้ลำโพงจริง
กระหึ่มเลยเลย
<laughs> ครับ
<laughs> คือตอนนั้นแค่รู้สึกว่าอ๋อมันเป็นจุดขายที่มันก็เป็นจุดขายหนึ่งขอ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 งหนังกลางแปลงเนอะอะไรแบบนี้
แต่ก็สะใจนะครับอาจารย์
ครับ
สะใจเพราะว่าความ ความกระหึ่ม ความหนักแน่นของซับวูฟเฟอร์ของลำโพงของ โดยเฉพาะของคุณอาแอ๊ดเทวดาเนี่ย
ครับ
สุดยอดจริงๆ ถ้าได้ไป ถ้าได้ไปสัมผัสได้ไปฟังนะครับ
ครับ
หาได้บรรยากาศมากๆครับ
ครับผม
ฮะ
ซึ่งก็เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นความผูกพันแล้วกัน คือจะรู้สึกว่าเวลาเวลาใครพูดถึงหนังกลางแปลงเนี่ยมันจะนึกถึงแวบขึ้นมาในวัยเด็กก็คือเราเราเราเติบโตมากับการดูหนังกลางแปลงมานับไม่ถ้วนตื่นเต้นกับการที่ทีมพนักงานเขาจะแบบเราก็มานั่งรอมันก็จะมีแบบสังกะสีใช่ไหมแล้วเขาก็จะแบบเอาโปสเตอร์เอาใบปิดหนังมาแปะเอ้ยวันนี้จะมีฉายเรื่องอะไรหรือเราไปนั่งดูแบบ ก่อนหนังฉายอ่ะเขาก็จะมีเปิดพงเปิดเพลงอะไรของเขาตามเรื่องตามราวไปแล้วก็จะเห็นคุณลุงเขาจะนั่งกรอฟิล์มอ่ะ
ครับ ฮะ
แล้วก็มานั่งรอแล้วบางทีแบบมันจะเป็นจะต้องตัดตัดฟิล์มอะไรเงี้ยพอตัดฟิล์มปุ๊บโอ้โหอย่างกับแล้งลงอ่ะพี่เด็กๆอ่ะวิ่งไปเก็บฟิล์มมาดูเอามาฉายส่องอะไรประมาณเนี้ย อ่ะสำหรับผมมันคือมันมันคือมันคือความประทับใจที่รู้สึกว่าเออเราเราอิ่มมากกับการกับการที่เราเห็น ถ้าเป็นถ้าเป็นฉายหนังโรงธรรมดา ห้องฉายหนังมันก็จะมีถูกไหมพี่แต่เราแต่เวลาเวลาหนังหนังฉายกลางแปลงเนี่ย
ครับ
จอหนังกับคนดูมันจะอยู่ด้วยกัน
ครับคนพากย์ด้วย
มันก็จะเห็น เออ บางทีบางทีเผลอๆบางทีไม่ได้ดูหนังหรอก
ครับ
ไปนั่งดูเวลาไฟมันขึ้นตรงเครื่องฉายหนังเออมันสวยดีเว้ยคือ
ครับ
คือ หรือเวลาแบบฟิล์มเวลามันขาดที่เวลามันต้องเปลี่ยนม้วนฟิล์มแล้วมันจะเห็นภาพแบบวุบอะไรขึ้นมาเนี้ย
ครับ รึบ ๆ ครับ
เออ ผมรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะ มันมันสนุกหรือบางทีอารมณ์ อารมณ์ไม่ได้อยากได้ความ perfect อะไรไปนั่งดูหลังจอ
ครับ
จอมันในเมื่อมันวางมันมันมันมีจอหน้ากับจอหลังเนี่ยเราไปนั่งดูหลังจอรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องหรอกแต่แค่รู้สึกว่า เออ มันเป็นมันเป็นความบันเทิงของเด็กที่ดูแล้ว มันอิ่มอ่ะ มันอิ่มมาก
ครับ
ซึ่งการมาของวิดีโอ การมาของ home entertainment การมาของเคเบิลการมาของสตรีมมิ่งอะไรเงี้ยอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ย
อินเทอร์เน็ต ครับ
มันก็ทำให้มันก็ทำให้ให้หนังกลางแปลงมันสูญหายไป แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นพี่
ครับ
คือยุงมันกัดพี่
ก็ด้วย ก็ยากันยุงก็จะขายดีนะครับ
อย่างไรยุงก็จะขายดี
ครับ
แต่แต่ถ้าพูดกันตรงๆก็คือก็เนี่ยพอความบันเทิงมันอยู่ใกล้มือเรา ความบันเทิงมันอยู่กับจอมือถือในจอแท็บเล็ตในทีวีอะไรเงี้ยไอ้แบบนี้มันก็หายไปตอนที่ตอนที่คุณอาชัชชาติจัดกิจกรรมนี้มา ถามว่าเราอยากไปดูหนังไหมเราไม่ได้อยากไปดูหรอก
ครับ
หนังบางเรื่องเราก็ดูแล้ว แต่เราอยากได้บรรยากาศ เราอยากเห็นความรู้สึกที่แบบ เออ ลุงป้าน้าอามาดูคือ เราแทบไม่ได้รู้ดูรู้เรื่องในหนังอะ
ครับ
เพราะด้วยความที่เสียงเอ่ยแสงเอ่ยอะไรต่อมีอะไรเอ่ยคนคุยกันเดินมาเล่กันมาขายปลาหมึกปลาหมึก คือไม่เคยดูหนังกลางแปลงรู้เรื่องครับ มันซาบซึ้งมันอิ่มเอมอะกับการกับกับความรู้สึกอย่างนั้นอะคือ ถ้าถามผมอะว่า ผมดูหนังใน format ไหนมากที่สุดสมัยสมัยเด็ก ผมดูหนังกลางแปลงเยอะสุดเลยนะ
โอ้ ครับ
เป็นความรู้สึกที่แบบเออทุ่มหนึ่งหกโมงเนี่ย ขอแม่และแม่ขอไปดูหนังนะอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เราจะรู้สึกว่ามันเป็นโลกที่น่าหลงใหลแล้ว สิ่งที่มันพอที่จะไปขิงกับคนรุ่นอื่นได้ก็คือ เออ ฉันผ่านรุ่นนี้มาแต่แบบ พวกนายไม่ได้เกิดเติบโตมาอย่างนี้
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเคลมบ้างนะครับขอเคลมก่อน
อิจฉาเราเถอะ ครับ ครับ
ครับ ครับ เคลมต่อจากอาจารย์
อ่า อ่าเคมาเลยครับ
ผมนั่งรถแดงไปเยี่ยมคุณยายเวลาปิดเทอม
ครับ
นะครับ เอ่อ จากบ้านคุณยายถ้าจะไปวัดเนี่ยประมาณอย่างที่ อย่างที่เรียนให้คุณผู้ฟังทราบก็คือประมาณ สิบ กว่ากิโล ตอนเย็นตอนค่ำก็เดินจากบ้านคุณยายไปที่วัด บรรยากาศตอนนั้นก็คือตอนไปนี่สนุกตื่นเต้นล่ะ
ครับ
ก็คล้ายๆกับอาจารย์ครับที่ว่าไม่ได้ตื่นเต้นที่จะได้ดูหนัง
อา
แต่ได้ตื่นเต้นที่จะได้ไปงานวัด
ใช่
ได้ไปหาของอร่อยๆทาน
อา
ได้ไปเห็นบรรยากาศ นอกจากหนัง นอกจากของรับประทานแล้วบางทีก็มียิงปืน มีเกมอะไรต่ออะไรให้เล่นใช่ครับ
<chuckles> มีชิงช้าสวรรค์ อา
คือจะเป็นเทศกาลแฟร์อย่างที่อาจารย์ว่า
อาๆ มีมีเป็น Carnival อะ
ครับ
เออๆ
หนังเป็นเรื่องรองครับ
ๆ ๆ ใช่
แล้วก็ที่สุดยอดของบรรยากาศก็คือว่าตอนหลังจากกลับอะครับ
อืม
เลิกจากงานเนี่ย
ครับ
คราวนี้ดึกแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้แหละครับ วิ่งสิครับขากลับ
<laughs>
ครับ เพราะว่าออกมาจากวัดดึกห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับ
อ่า
ก็จะได้อีกหนึ่งบรรยากาศในการวิ่งเพราะว่ากลัวผี
<laughs> ความหลอน
ฮะครับ อันนั้นคือบรรยากาศความสนุกในวัยเด็กวัยเยาว์นะครับ
ครับผม
ของการไปดูหนังกลางแปลง แล้วก็ยังจำได้ว่าเวลาไปก็ก็ต้องแต่งตัวไม่แพ้เขานะ
อ่า ใช่
ก็ต้องสวยหล่อถึงแม้ว่าตอนนั้นจะอายุสิบกว่าสิบต้นๆ ก็ต้องหล่อไม่แพ้ใครในหมู่บ้านนะครับ
ก็ต้อง
คุณผู้ฟัง <laughs> ครับ
<laughs> ก็ต้อง ก็ต้องมะมะนิดนึงนะมานี้
ฮะครับ ก็ประมาณนั้น นั่นคือความความประทับใจที่อาจจะไม่บ่อยเหมือนอาจารย์ คือมีได้ครั้งหรือสองครั้งที่ผมได้มีมีโอกาสได้ไปเสพบรรยากาศที่น่าประทับใจ
<laughs> ครับผม
ของของหนังกลางแปลงนะครับผม
ครับผมแต่ก็นั่นแหละครับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเกิดมีดับเนาะ แล้วมันก็ คือถาม ก็ล่าสุดผมก็ไป ไปงานที่ ที่ อ่าที่กรุงเทพจัดเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเพราะโควิดด้วยมั้ง <laughs> มันก็จะแบบเดินไปเฉียดๆ ไม่ทัน ไม่ทันได้ดูด้วย เดินผ่านไปแล้วก็จะรู้สึกแค่แบบว่า เออ หลายๆอย่างมัน มัน
เหมือนไม่เหมือนกับตอนที่ตอนเป็นเด็กๆไหมฮะ
ใช่ คือในตอนนี้ปัจจุบันนี้ยังมีหนังกลางแปลงอยู่นะครับ
ครับ
แต่ก็เขาก็เปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบการฉายเป็นไม่ได้ฉายฟิล์มแล้ว
ครับ
เป็นฉายใส่ฮาร์ดดิสก์หรืออะไรแบบ ก็คือเหมือนฉายหนังโรงหนังปกติพี่นะฮะ
ครับยิงโปรเจคเตอร์ไประบบเสียง
อ่า ยิงโปรเจคเตอร์ไป
แต่ก็ยังต้องเน้นในเรื่องในเรื่องของลำโพงเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
แต่ว่าก็ ก็ผมมองว่ามันก็คือเป็นการ เป็นความพยายามอีกเรื่องหนึ่งเนาะ ในการ ในการที่อยากจะ อยากจะรักษาสถานะนี้ไว้แม้ว่าท้ายสุดแล้ว มันไม่ มันไม่สามารถกลับไปเหมือนเก่าได้ แต่ แต่ก็ยังก็อยาก อยากจะขอบคุณนะครับ คนที่อยากจะอนุรักษ์หรือว่ายังอยากจะเก็บความรู้สึกนี้ไว้อยู่ ซึ่งสำหรับคนฟังผู้ฟังนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเกิดมานี่ยังไม่เคย ไม่เคยสัมผัสบรรยากาศเนี้ย โอเค มันอาจจะ มันอาจจะไม่ได้เหมือนเท่าที่ผมเล่าแหละ แต่ว่าอยากให้ลองไปดูอะครับ เพราะผมจะรู้สึกแค่ว่ามันเป็นอีก
ครับ
อีกโมเมนต์หนึ่งที่คนรักหนังเนี่ยควรจะต้องรับรู้หรือเสพอะไรกันไป แต่ว่าไม่ต้อง ไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะรู้เรื่อง รู้เรื่องนะครับ มันดูไม่รู้เรื่อง แต่ว่ามันได้บรรยากาศที่มันน่า
ที่เราพยายามจะอธิบายคุยให้ฟัง
ใช่
ให้ให้เห็นภาพ
ใช่ใช่
ถ้ายังไงก็ก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ ว่าที่ผมกับอาจารย์สิงห์พูดไปเนี่ยได้เห็นภาพคล้อยตามกันไหม
ครับ
พอเห็นภาพไหมครับ ก็พยายามจะพรรณนาบรรยายให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นที่สุดนะครับผม
ครับผมก็นั่นแหละครับ
ฮะ
ก็คือสัปดาห์นี้ก็ตอนแรกว่าจะบอกว่าถ้าหนังเกี่ยวกับหนังกลางแปลงโอ้ยากมากพี่ <laughs> อันนี้ อันนี้เลยขอ ขอ ขอไม่ ไม่ ไม่ ไม่ทำการบ้านเรื่องนี้แล้วกันแล้วมานี้
เพราะว่าไม่มีภาพยนตร์เกี่ยวกับหนังกลางแปลงใช่ไหมฮะ
มีบ้างแต่มันไม่เยอะมากอะครับผมก็เลยไม่
ครับ
ไม่ ขอ ขอข้ามไปแล้วกันอะไรประมาณนี้ ก็ขอจบเอาดื้อๆเลยครับ ก็คือเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมการดูหนัง วัฒนธรรมเกี่ยวกับหนังที่มันแตกต่างอะไรแบบนี้เรื่อยๆ
ครับ
ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับใน BrandThink Podcast ครับผม ในรายการ
Cinema Paradiso
โอเคครับผม
ที่นี่ ที่เดียวเท่านั้น
จริงๆก็มีหลายที่นะพี่ <laughs> จริงๆก็หลาย format นะพี่
ครับผมฮะ
<laughs> โอเคครับผมครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ย้อนฉากที่ยังติดตาตรึงใจใน Cinema Paradiso Podcast